สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแฟลตน้ำพองนะครับและวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชมวัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับบอกได้เลยว่าที่ยอดนิยมมากๆของหลวงปู่พระมหาศิลาและด้วยวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับผมแล้วก็มีการพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่นะครับผมของหลวงปู่พระมหาศิลาผมถึงบอกว่ารุ่นนี้น่าจับตามองมากๆนะครับความหมายดีวัตถุมงคลสวยงามเอาละครับก่อนที่จะไปชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแฟลตน้ำพองและก็ทีมงานได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับผม เอานี่คือเหรียญพุทธศิลป์ไหว้ครู65นะครับพระครูประหลัดวชิระโสพลญาณหลวงปู่พระมหาศิลาครับ เหรียญไหว้ครู65นะครับผมมีการถวาย 3,500,000 บาทนะครับผมแล้วก็ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อาจารย์ลิงชนวุฒิอุทโทนะครับได้ถวายอีก1 ล้านบาท นะครับผมในวันพิธีไหว้ครูนะครับด้วยวัตถุประสงค์ที่ถือได้ว่าเป็นโอ้โหวัตถุประสงค์ที่สุดยอดมากๆนะครับผมแล้วก็พิธีพุทธาภิเษกอย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นเอาละครับเรามาดูเหรียญนี้กันครับว่า ลักษณะจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับลักษณะกล่องจะเป็นกล่อง กำมะหยี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับลักษณะกล่องจะเป็นกล่องเขาเรียกว่ากล่อง PU นะ ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ กล่องทำออกมาได้สวยงามมากๆสติกเกอร์จะแปะเพื่อป้องกันการลุ้นเบอร์นะแปะด้านหน้าด้านบนนะครับ เอาเรามาดูรายละเอียดด้านในของเหรียญครับนี่ครับโอ้โห นี่ครับไหว้ครู65พุทธศิลป์นี่คือเหรียญรวมสรรพวิชาหลวงปู่พระมหาศิลาครับ ทำไมถึงบอกว่าเป็นเหรียญรวมสรรพวิชาครับ โดยเหรียญนี้โอ้โหผมบอกได้เลยครับว่ารวมทุกอย่างอยู่ในนี้นะ มาดู รายละเอียดข้างต้นก่อนนะครับด้านล่างจะเขียนว่าไหว้ครู65นะครับผมพระครูประหลัดวชิระโสพลญาณศิราสิริจันโทปอตรงปอนี้แปลว่าปะเรียนธรรมนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ครับสวยงามมากๆนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะครับพุทธศิลป์ดีมากๆเลยครับสำหรับรายการนี้ เอาละครับเรามาดูรายละเอียดกันเลยครับ นี่จะเป็นรายละเอียดของเหรียญ พุทธศิลป์นะครับเหรียญไหว้ครู65นะครับผมนะ ของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับเริ่มต้นจากจุดด้านบนนี่คือพระศรีอริยเมตไตรนะครับต่ำลงมาจะเป็นหลวงปู่พระมหาศิลานั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับผม ด้านล่างถัดลงมานะครับผมจุดนี้เราจะเห็นเป็นสาลิกาลิ้นทองนะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายของเหรียญนะครับจะเป็นพระยาเต่าเรือน ฝั่งทางด้านขวาจะเป็นพระยาคชสารนะครับและมีพระยานาคา ล้อมรอบนะครับด้านหลังนะครับมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับ ด้านหลังของเหรียญไหว้ครู65ครับ จะมีพระศรีอริยเมตไตรนะครับอยู่ด้านบนและ ด้านล่างนะครับผม นี่ครับเราจะเห็นอยู่ใน ยันของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับเราจะเห็นอยู่ใน ผ้ามหายันก็จะมีสำหรับหนุมานนะครับจะมีหนุมานนะครับ พาลีแล้วก็องคตนะครับผมนี่คือโอ้โหบอกได้เลยว่า เป็นสามสมุนของพระนารายณ์ที่เก่งมากๆนะครับผมนะ และก็เป็นอยู่ในยันของ หลวงปู่พระมหาศิลานะครับเป็นสัพพวิชาหลวงปู่พระมหาศิลาดอกบัวสี่ดอกนี่คือบัวสี่เหล่าครับ บัวสี่เหล่านี่คือหลักธรรมของพระพุทธศาสนานะครับ ถัดลงมาด้านล่างเราจะเห็นสอรอนะครับอยู่ด้านล่าง นะครับผมเห็นสอรออยู่ด้านล่างอยู่ตรงกลางถัดมาฝั่งนี้นี่คือ พระยาเสือครับปีนี้เป็นปีขานเสือบ่งบอกถึงความน่าเกรงขามนะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายนะครับนี่คือพระยาไก่ฟ้าบ่งบอกถึงความขยันหมั่นเพียรครับที่สำคัญเป็นปีเกิดของหลวงปู่พระมหาศิลาครับ นะครับอยู่ด้านในนะครับเห็นไหมครับที่เป็นซ้อนๆกันนะครับที่ ไม่ใช่มวลสารนะครับที่อยู่ด้านในนะครับ จะเป็นเขาพระสุเมนนะครับนี่ครับ ที่อยู่ด้านในนี่คือ โดยความเชื่อจะเป็นความเชื่อที่ว่า ใจกลางของโลกเลยนะครับสำหรับเขาพระสุเมน นะครับ และฝั่งทางด้านซ้ายพญานาคนี่คือ พญานาคาเจ้าปู่ศรีสุโธครับ และฝั่งทางด้านนี้นี่คือ สัญลักษณ์ของเจ้าย่าศรีปทุมมาครับโอ้โห บอกได้เลยว่าเหรียญนี้คือสุดยอดอีกหนึ่งเหรียญครับ รายละเอียดนะครับผมในการต่อโค้ดมีการยิงโค้ดเลเซอร์สอรอนะครับผมและก็โค้ดเลเซอร์งองูนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายจะเป็น โค้ดเลเซอร์ run number ครับ ส่วนพี่ๆจ๋าตรงกลางนี่คือทีเด็ดเลยครับ นี่คือมวลสารนะครับผมที่เขาเรียกว่าผงกรรมฐานหลวงปู่พระมหาศิลานะครับผงกรรมฐานและจะมีเกศาโอ้โห เป็นรุ่นเดียวนะครับที่มีเกศาหลวงปู่พระมหาศิลาทุกเหรียญนะครับ ทุกเหรียญเลยนะครับสำหรับ รายการไหว้ครู65นะครับ ของหลวงปู่พระมหาศิลา นะครับ เรามาดูเนื้อ ทองแดงกันบ้างครับ เนื้อทองแดงนะครับผมจะเป็นกล่องนี่ครับลักษณะอย่างนี้นะครับจะมีการซีลป้องกันการลุ้นเบอร์นะครับเพื่อให้คนที่เช่าไปนะครับได้มีการลุ้นเบอร์นะครับ เราจะมาแกะดูรายละเอียดกันเลยครับ เรามาดูรายละเอียดกันเลยครับสำหรับรายการ ทองแดงนะครับผมเนื้อทองแดงรมดำนี่ครับโอ้โหสวยมากๆนะครับสวยมากๆนะครับจะเป็นบล็อกเดียวกันนะครับบล็อกเดียวกันนะสวยมากๆเลยนะครับสำหรับรายการ ไหว้ครู65นี่คือเนื้อทองแดงนะครับ เขาจะใส่ถุงซิปมาเพื่อป้องกันเหรียญไม่ให้ เหรียญมีการได้กระแทกนะครับเหรียญจะได้ไม่ช้ำนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ โอ้โห นี่ครับ เป็นพุทธศิลป์ที่ มีแค่ที่นี่ที่เดียวผมลืมแจ้งนะเมื่อกี้ผมลืมบอก พัดที่เราเห็นด้านข้างนี่คือพัดที่เขาเรียกว่าเป็นพัดอุปถัมภ์นะครับหลวงปู่พระมหาศิลาเป็น พระอุปถัมภ์พระธาตุพนมนะครับ องค์ที่3นะครับต่อจาก ยาคูชีหอมแล้วก็หลวงปู่รอดต่อมาเป็นหลวงปู่พระมหาศิลา ฝั่งนี้จะเป็น พัดยศหลวงปู่พระมหาศิลานะครับนะปริยัติธรรม6ประโยคนะครับ สำหรับฝั่งนี้ผมถึงบอกว่าเหรียญนี้โอ้โห รวมสรรพวิชาหลวงปู่ศิลานะครับ นี่ครับ เรามาดูรายละเอียดโค้ดกันเลยครับเพราะว่ารายละเอียดจุดอื่นๆเหมือนกันนะครับกับเนื้อเงินเนื้อทองคำเหมือนกันทั้งหมดนะครับ นี่ครับ รายละเอียดครับการยิงโค้ดเลเซอร์นะครับสลอและโค้ดรอเรือนะครับรอเรือนี่คือทองแดงรมดำนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นการยิงโค้ดเลเซอร์นะครับ4340นี่ครับโอ้โห องค์นี้เกษา 3-4 เส้นเลยนะครับเนื้อทองแดงนะครับอาจจะดูไม่ชัดขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับต้อง เกษา 3-4 เส้นเลยครับ แล้วก็มี ผงกรรมฐานนะครับแปะอยู่ตรงกลางนะโอ้โหสุดจริงๆครับอีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าจับตามองที่ไม่ควรพลาดเลยครับ ตัวตัดโอ้โหนี่ครับพระสมัยใหม่สวยมากๆนะครับสวยมากๆน่าเก็บน่าสะสมมากๆครับสำหรับเหรียญไหว้ครู65นะครับ ครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิป ลงกล้องส่องพระชมวัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทบอกได้เลยว่าทั้งสวยงามและก็ อักขระตัวยันอยู่ด้านในนี่โอ้โหมีเสน่ห์มากๆครับเอาละครับพี่ๆครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจอยากเช่าวัตถุมงคลหลวงปู่พระมหาศิลาสามารถติดต่อผมได้ที่ทาง ID Line FLAT339 นะครับผมหรือว่าติดต่อที่เบอร์โทร 0885520002 หรือว่าจะติดต่อทางแฟนเพจ Facebook แฟลตน้ำพองพระเครื่องเมืองอีสานนะครับติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปลงกล้องส่องพระของผมนะครับสำหรับคำพูดใดวาจาใดที่กล่าวผิดพลาดไปก็ต้องกราบขออภัยทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแฟลตน้ำพองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ